แจ้งเลย ใส่แบบนี้ ใส่ ฉันลืมเป็น ไม่เปลี่ยน ลืมเป็นเออแจ้งเลย ลืมได้ลืมดีสางก็ได้ ไปบ่ฝนกันไกลวันที่สิบหก ได้ไปบ่ เอาพาไปก็สิได้ไปแต่ว่าพาไป
ไปไสเกาะ
ฝนกันไกลไปผู้เดียวบ่ได้
อืม ขอนแก่นติ
ย้านหลงทาง เคยหลงแล้ว เคยหลงทางแล้วเทื่อหนึ่งไปผู้เดียว เอาทางเมียบ้านกูอยู่ทางใด <laughs> ย่างสิไห้บัดนี้ เอ้ากูย่างกลับคืนไปมันหลงเด้เพราะว่าเราย่างเด้ทางย่างเด้ ย่างเอาเนาะลงสามเหลี่ยมแม่นบ่ล่ะก็ย่างไปบัดนี้ย่างไปทางอั่น อั่นถนนเทพารักษ์แม่นบ่เออทางอั่น ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั่นล่ะ บัดนี้ก็ย่างไปแล้วแล้วแม่นบ่ บ่ได้บ่ได้บ่ได้จำแต่ทีแรกเออตอนที่แรกหันหน้า หันหน้ามาทางซ้ายบัดนี้ไปทางขวาบัดนี้ย่างไปย่างไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเอ้า มันบ่แม่นทางบ้านตัวนี้แหมพะนะ จะว่าสิไห้แหมบัดนี้ก็เลยย่างกลับคืนมาอีกเลยถามอั่นซุมขายซาลาเปา อันน้าน้าอันทางอั่นสิไปอั่น อันสามเหลี่ยมนี่หม้องใดก็เลยว่าจั่งซี้อันทางนี้เด้อจ้าหันมาทางใหม่พะนะว่า แหมมันหลงทางหลงคักหลงแหน่ คิดหยังบ่ออกเลยแหมสาช่วงนั้นแหม บัดนี้เวลาไปนี่จ้างไอ้แอ๋วพาไปเด้ได้ฝนกันไกล ตลอดเลยเดะบ่กล้าไปผู้เดียว
อืมคันอย่าว่าแต่ ขับรถคือกันพี่อ้อ
มันมันหลงเดะ
ยามไปนี่จำได้แม่น แต่ว่าขากลับมันสับทางกันเนาะทรายก็เคยหลงแม่น
เออเนาะ ติ
แม่น
บัดนี้อั่นเอ้า กูเป็นบ้าอิหยังแหมกูสิฮอดบ้านบ่ล่ะ อั่นกูมาผู้เดียวโอ้กูบ่เป็นดอกกูเอาเงินจ้างดีกว่าว่ะ ไอ้แอ๋วมันมันเก่งเดะมันรู้จักทางเดะ
อัน นี่ล่ะขับไปส่งอีน้องน้ำศรีสะเกษ
อืม
จะบ่เข้าสารคามแหม
อืม
จะออกเลี่ยงเมืองแหม
เออ
ตอนขาไปน้องน้ำมันนั่งไปนำเนาะมันก็บอกทางบอกทางบัดขากลับแม่งบาดนี้
เออ เออ
มันก็บ่แม่นบ้านเราเนาะ
เออ
คันเลี่ยงเมืองขอนแก่นมันก็ไปถูกแล้วเนาะเลี่ยงเมืองสารคามแหม
เออ แม่น
แม่น้องฟ้าเลยโทรถามอ้าย มื้อนั้นว่าสิบ่เข้าในเมืองเพราะว่าในเมืองเขามีงานงิ้วมันสิรถติดจั่งซี้นะ
อืม
บัดนี้ไปรอบสองน้องฟ้าจำไว้เด้อ สี่แยกใดแหน่
อืม
พากันจำไปแต่พี้กลับคืนมาเออไคแหน่น้องฟ้าซั้นดอกเราบ่หลงซั้นดอก
อืม อืมเป็นคนขี้ร้ายอยู่เรื่องหมู่นี้ความจื่อความจำบ่ค่อยมีในแอวนี่ป๊าดเลาไปกรุงเทพตอกซอยใดเลารู้จักหมดเดะสาเลาเก่งคือหยังเดะอันบัดนี้อั่นก็เลยว่าโอ้ไปบ่บ่ไปผู้เดียวอีกจักเที่ยนอกจากอั่นตะไปศาลจั่งซี้จั่งอาศัยรถไปนำเขาไปท่าเขาอยู่อั่นอันนั้นล่ะหม้องศาลานั่นล่ะให้เขาเข้าไปในศาลไปไปกับลูกความก่อนออกมาจั่งพาแม่ไปนั่นบ่เป็นหยังคันปกติกับเหมารถไปแหมสาเหมารถไปเดือนที่แล้วก็ได้เหมารถป้ายส้มไปเดะเพิ่นเอาเจ็ดล้อไปก็เลยว่าโอ้โอ้บ่ไปแล้วผู้เดียวเราเราลงเราไปผู้เดียวนี่เราต้องลงสามเหลี่ยมแม่นบ่บัดนี้เราลงสามเหลี่ยมแล้วเราย่างมาข้ามถนนมาทางอั่นตู้ตำรวจบัดนี้ก็ย่างตรงมาบัดนี้เลี้ยวย่างตรงมาบัดนี้ข้ามข้ามถนนไปทางขวามือย่างไปทางขวามือบัดนี้คันเราบ่จำนี่ขากลับมานี่เราย่างไปทางขวามือมันหลงเดะเราต้องย่างกลับมาทางซ้าย
จ้ะ เนี่ยมันสับทาง
มันจั่งสิได้เดะมันต้องจื่อคักคักเดะมื้อนั้นก็สิหลงบ่แม่นหยังดอก <coughs> ไปฮอดปุ๊บแม่นบ่มันบ่ได้จื่อว่ากูมาซ้ายหรือมาขวาแม่นบ่บัดนี้พอออกจากร้านมายืนงงอยู่เอ๊ะกูสิไปทางใดดีวะอือก็เลยยืนงงอยู่เลยย่างโอ๊ะกูย่างไปทางนี้ก่อนนะพะนะย่างไปบัดใดก็บ่บ่ฮอดอั่นอั่นสี่แยกไฟแดงจักเที่ยแหมย่างไปมันก็ไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยเนาะเลยไปตั้งจุดไว้โอ๊ะกูบ่ย่างไปไกลดอกวะกูต้องตีกลับคืนมาตัดสินใจมาถามเขาขับสายขายซอยเปาอยู่สี่แยกเลยถามเขาว่าอั่นไปทางใดอั่นอั่นสิไปตลาดหนองกุงแหมสิไปท่าอั่นรถป้ายส้มแหมอั่นไปทางนี้เด้อจ้านี่นี่นี่ไปทางนี้แล้วมันก็สิพ้ออั่นอั่นสี่แยกเออสี่แยกสี่แยกแล้วก็สิย่างข้ามไปก็สิไปท่ารถมันก็สิมีรถป้ายส้มอยู่ทางพู้นเขาว่าเออจำได้แล้วว่ะสนองกลับคืนมาแล้วว่ะแม่เลยว่ามึงเองบ่ไปผู้เดียวพะนะเลาว่า
<laughs>
มึงจ้างแต่มันไปนำแถมมันยังขาดลูกค้ามันฮ้วยไปก็จ้างเดะล่ะเทื่อละห้าร้อยพู้นเดะล่ะให้สามร้อยค่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอีกก็เลยว่าจั่งซี้เนาะคันข้อยไปผู้เดียวห่าข้อยหลงทางมาบ่ฮอดบ้านเฮ็ดจั่งใดเอาสิบ่ได้ตามหาติเลยว่าจั่งซี้สิบ่ได้ประกาศตามหาแม่ใหญ่อ้อติหลงขอนแก่น <laughs> อยากหัวขี้ร้ายขี้ร้ายอุบาทว์โพโล คิดพ้อตั้งแต่ อั่น เป็นสาวเนาะ อั่น สมัยนั้นมันมีโรงหนังปิ้นเนาะสา อือฝนกันไกลมันก็อยู่โรงหนังปิ้นเนาะ
จ้ะ อื
บัดนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือมันแซ่บแซ่บเดะเจ้านั่น
ม
ให้เว้าฟังแซ่บอีหลีว่าซั่นเถาะ เออ ผู้ใดก็ไปกิน แต่กี้มันบูมแม่นบ่สมัยนั้น อั่น รา รามาแหม โรงหนังปิ้นโรงหนังเออ
โรงหนังปิ่นจ้ะ
โรงหนังปิ้นนั่นล่ะมันสิอยู่หั้นใช่นั่นล่ะ
สาทันอยู่โรงหนังปิ่น
มันสิอยู่หั้นก๋วยเตี๋ยวเรือเขาสิขายเป็นแถวแซ่บเดะ ถ้วยแต่กี้จักบาทน้อจื่อบ่ได้ กินเทื่อละสองถ้วยเนี่ยเขาก็ นั่น ย่างไปไปตำตู้ ย่างไปตำตู้กระจกเขา แต่เขาบ่รู้เดะว่าเราตำ <laughs> เนี่ยเขาสะอยู่ เลยบ่ปาก อือ ย่างเข้าไป เออ แม่ใหญ่โอ แม่ใหญ่โอมาบ้าน แม่ใหญ่โอเลาทำงานอยู่กับพ่อใหญ่ทักษิณ เลามาบ้านแต่กี้ อ้ายพาน้องไป ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้แซ่บแซ่บพะนะ อ้ายพาไป สมัยนั้นมันมีรถบัสเนาะสาเนาะ เป็นรถบัสเนาะ
แม่นรถรถเขียวเราเนาะอือ
เออ
นั่งรถเขียว
รถเขียวก็ท่าคราวเดียวก็มาเดะ
แม่น
เออ ต่อกันมาต่อกันมาเราก็ลงหั้นล่ะ บอ ขอ สอนั่นล่ะเราก็ย่างอ้อมมาก็
บขส. มันก็อยู่ข้างในเนาะจ้ะ
ก็เป็นโรงหนังปิ้นแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นน่ะ โอ๊ย แซ่บคนว่าซั้นเต็มเลยแต่ละมื้อมันใกล้รามาเนาะ โอ้ ใกล้โรงหนังปิ้นเนาะ มันมีโรงหนังเนาะอยู่นั่นเนาะ อือ มันก็เลยขายดี
หม้องหั้นมันก็ขายของดีมันมีอั่น
อืม ขายของดีสมัยนั้น มันธรรมดา
มีบขส. เนาะ
แม่น ย่างอยู่หั้น โอ๊ย ยังว่ากินก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยสามถ้วยแซ่บหลาย ถ้วยละสิบบาทจำได้แล้วสา ถ้วยสิบบาทสมัยนั้น
แต่ค่ารถก็ห้าสาก็ทันค่ารถห้าบาทเดะรถเขียวนั่นน่ะ
เออ เออ นั่นล่ะ อืม
แล้วก็มาขึ้นเจ็ดบาท เด็กน้อยนักเรียนห้าบาท
เออ
แล้วก็มาเจ็ด สิบสี่
เออ เออ จำได้แล้วก๋วยเตี๋ยวถ้วยสิบบาท
อือ สามสิบ ซุมื้อนี้จักบาทบุ
กิน กินอยู่ กินอยู่ประมาณสามถ้วยก็สามสิบบาทหนึ่งเนาะ เนี่ยก็ได้หลายหลาย โอ้ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บแรง ผักก็ได้หลายเนื้อก็เปื่อยซั้นแหล้ว โอ้ แซ่บ
ซุมื้อนี้ สมัยแต่กี้
อืม แต่ว่างึดเนาะว่าก๋วยเตี๋ยวขึ้นถ้วยละห้าสิบเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อือ ห้าสิบ
เป็นตาเงิดอยู่เดะสมัยซุมื้อนี้
แต่แนวแพงแพง
<laughs> แต่กี้มันถ้วยละบาทแม่นบ่ แต่สมัยเราเป็นเด็กน้อยเนาะ แม่ขายก๋วยเตี๋ยวถ้วยละบาท
สามพัน
ยายสมบูรณ์เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวถ้วยละบาท ถ้วยละบาทก็มีผู้เซ็น <laughs> ก็ยังมีผู้เซ็นอยู่แล้วว่า ถ้วยละบาท เงินเดือนสี่ร้อยแหมสาสมัยนั้นน่ะ เงินเดือนพ่อสี่ร้อย ตอนนั้นยายเลาเว้าให้ฟัง
ซุมื้อนี้
มันต่างกันเนาะกับซุมื้อนี้เนาะสาเนาะ
โอ๊ย
ต่างกันคัก
จั่งสิเฟ้อขึ้นคักเด้อพี่อ้อ
เออ เฟ้อนั่นแหล้ว
อือ
เออคัก ขึ้นไปเรื่อยๆแหม
ขึ้นไปเรื่อย
คิดเบิ่งอั่นอยู่สหรัฐเนาะ อันเขาว่าอั่นกุอันอิหยังก็ผัดไทย ผัดไทยอั่น จานละเจ็ดร้อยบาทแหมซา <laughs> ผู้บ่มีเงินบ่กล้าซื้อกินพู้นแหล้ว
ของของของเขามันของของ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละห้าร้อย
แต่ของไทยไปขายของต่างชาติต่างประเทศมันแพงตั่ว
เออ เออ อันแต่ว่าค่าเงินเขามันสูงเนาะอืม ค่าเงินเขาสูง
จั่งซั้นเขาสิมาอยู่บ้านเราได้เป็น
แม่น เอ้ยสี่หมื่นห้าหมื่นเขาอยู่ได้แต่ว่าอยู่พู้นอยู่บ่ได้เดะ
อืม อยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้บ่ได้เลยล่ะคันหา หากินหาอั่นอยากอยู่เมือง นอกก็ส่งมาเมืองไทยไคอยู่ เออก็สิมาหาอั่นอันไปอยู่เมืองนอกนั่นมันบ่พอใช้ดอกค่าค่าเงินเขามัน ใช้จ่ายมันหลายเนาะของเขามันค่าครองชีพเขาก็สูง อือเจ็ดร้อยหนึ่งก็บ่กล้าซื้อเลยเนาะสาแม่นบ่แพงปานนั้น มันแลกเป็นเงินเรามัน ได้หลาย แสนกว่าก็ได้ตั่วซุมกินบำเหน็จบำนาญห้าหมื่นหกหมื่น ก็ได้แหม มันแลกเป็นเงิน ไทยเรา ค่าเงินเขามันสูง สิให้ลูกไปนอกให้สิให้ไปสหรัฐ เงินเดือนเดือนละแสนกว่าแสนกว่าน่ะโอ้ ซื้อน้ำตาลนั่นล่ะของ มันนั่นแหละ
บ่ต้องใส่ถุงอะไรบ่ต้องใส่ถุง บ่ต้องใส่ถุงอะไร
สองอาทิตย์ที่สาเฮ็ดผม
อ่า
ฮะ ฮะ เอานี่กระเป๋าเงินเอาไปทอนเอาใส่ไว้นำเจ้านั่นล่ะ เงินเหรียญสิบก็อยู่นั่นล่ะอยู่อยู่กระปุกข้างล่างไหมพี่เห็นบ่ กระปุกข้างล่าง เหรียญสิบอยู่กับ ตะแคร่น่ะแหม เรื่องมาเท่าใดก็บ่พอทอน เด็กน้อยมันมันจะแบ่งร้อยมันซื้อของ เหรียญสิบจะเห็นเหรียญสิบไปก็บอกเอาไว้นำก็บ่เอาไว้เนาะ ว่าขึ้นมาหันอยู่ อยู่ข้างล่างนั่นนะใต้ล่างนั่น เหรียญสิบหลายอยู่นี่ แต่แบงก์บ่มี มื้อแลงกินข้าวกับหยัง มื้อนั้นวานไปซื้อสปาเกตตีมากินเขาขายกล่องแซ่บอยู่ตั่วล่ะซะ ร้านเจ๊กแหม อั่น ลูกชายเพิ่นมานั่งขายอยู่ อั่น อั่น
ตลาดหน้าตลาดติ
เออ อั่น กับอันนั้นล่ะกับปูอัด อิ่มแอ้งแป้งแล้วบ่อยากกินฮอดข้าว ไปผัดแซ่บอยู่เดะ แกเฮ็ดเองมั้ง ผู้ชาย เจ๊ก น้อยเศรษฐกิจก็บูมแล้วเนาะสาเนาะ ปีใหม่เนาะ ปีใหม่คนก็ซื้อของวุ่นวันวุ่นวันปีใหม่เข้าพรรษาแล้วว่าแต่ใด คนถือศีลกินเจ ไปซื้อแล้วที่แรกไปซื้อกรรไกรตัดหนังบัดไปหยิบบ่ถูก ไปได้กรรไกรตัดเล็บมาบาดนี้ อันนี้ อืม อืม มันก็เป็นกรรไกรตัดเล็บจั่งซี้ซะ ก็เลยสิได้เอาเก่าไปทิ้ง อันนี้มันร้อยแปดสิบ อันตัดหนังแท้แท้มันก็สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบ ห้าร้อยกว่า ว่ามันเป็นอย่างดีเดะ มันเป็นแนว เออ ซื้อหยิบบ่ถูกตาบ่ได้เอาแว่นตาไปนำ คันแว่นตาไปนำก็สิไคอยู่ บ่เบิ่งเล็บ แพงอยู่เดะกรรไกรตัดหนังนี่บ่แพงเดะ เกิดมาเลยได้เล็บยาวติซั้น
<laughs>
สั้นหลายมันก็เจ็บเนาะ เสร็จแล้วนะคะทำเล็บมือเสร็จแล้วค่ะ